นี่คือหนึ่งในรองเท้าสายสปีดที่ครบเครื่องที่สุดในเวลานี้ PUMA Ultra 6 Ultimate ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมโฟกจาก volkyfootballboots นะครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่คลิปวิดีโอรีวิวรองเท้าสตั๊ดจากผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีรองเท้ารุ่นที่น่าสนใจมาฝากกันอีกแล้วนะครับรองเท้าที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆคู่นี้นะครับก็คือเจ้า PUMA Ultra 6 Ultimate นะครับ โดยที่ตัวนี้จะมาจากคอลเลกชันที่มีชื่อว่า Untamed Pack นะครับ แล้วก็จะอยู่ในชุดพื้นแบบ FG หรือว่า Firm Ground นั่นเองครับ เดี๋ยวในวิดีโอตัวนี้นะครับผมจะพูดถึงข้อมูลของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ให้ได้ทำความรู้จักกันเพิ่มเติม ก่อนที่จะพูดถึงสเปคเทคโนโลยีต่างๆในรองเท้ารุ่นนี้นะครับ จะลองชั่งน้ำหนัก ลองสวม แล้วก็พูดถึงฟีลลิ่งในการสวมใส่ให้ได้ฟังกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยความคิดเห็นของผมที่มีต่อรองเท้ารุ่นนี้นะครับ สำหรับคนที่สนใจในรองเท้ารุ่นนี้นะครับ PUMA Ultra 6 Ultimate ก็อยากจะให้รับชมวิดีโอตัวนี้ให้จบกันด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาทั้งหมดของวิดีโอตัวนี้นะครับ ผมฝากเพื่อนๆช่วยกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe เพื่อติดตามช่องของผมด้วยครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ผมต้องขอขอบคุณสมาชิก VFB Squad ทุกๆคนนะครับที่ให้การสนับสนุนตลอดมาด้วยนะครับ และถ้าใครต้องการจะสนับสนุนผมนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ โดยการเข้าร่วมเป็นสมาชิก VFB Squad นะครับ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็อยากจะให้มาสมัครกันเยอะๆนะครับ เรามากลับเข้าสู่เนื้อหาของวิดีโอกันเลยนะครับ Ultra 6 ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรองเท้าสายสปีดเจนใหม่ล่าสุดของทาง Puma นะครับ ซึ่งก็จะเป็นรุ่นต่อจาก Ultra 5 Ultimate นะครับ ที่ผมเคยรีวิวเอาไว้บนช่องแล้วนะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าสายสปีดที่ผมชอบมากๆเลยรุ่นหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เคยชมวิดีโอตัวนั้นกันนะครับ ผมก็จะขึ้นวิดีโอเอาไว้ที่ตรงมุมบนขวาตรงนี้หรือว่าลิงก์ใน description ด้านล่างนะครับ ก็ฝากไปกดรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับ Ultra 6 ตัวนี้นะครับ แม้ว่าจะเป็นเจเนอเรชันใหม่นะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เห็นมันครั้งแรกเนี่ย ก็คงมีความรู้สึกว่ามันดูคล้ายกันมากๆนะครับ มันดูแทบไม่มีความแตกต่างไปจากรุ่นก่อนเลยนะครับ จนบางคนอาจจะคิดว่า รุ่นนี้เป็นเพียงแค่สีใหม่สีหนึ่งของ Ultra 5 Ultimate ด้วยซ้ำนะครับ ก็เดี๋ยวในวิดีโอตัวนี้นะครับ ผมจะมาพูดให้ฟังกันว่ามันมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างไปจากรุ่นที่แล้ว Ultra 5 ยังไงบ้างนะครับ เราควรซื้อรุ่นไหนดีหรือว่าถ้ามี Ultra 5 อยู่แล้วเนี่ย ควรที่จะเปลี่ยนมาเป็น Ultra 6 ไหมนะครับ ก็ ฝากติดตามกันจนจบด้วยนะครับ สำหรับในเจเนอเรชันนี้นะครับ ก็ยังคงมีตัวพื้นคาร์บอนออกมาให้เลือกซื้อกันเช่นเคยนะครับ ซึ่งก็จะใช้ชื่อว่า Ultra 6 Carbon นะครับ ส่วนคู่ที่ผมเอามารีวิวให้ดูกันในวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวพื้นปกตินะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวท็อปของรุ่นในชื่อ Ultra 6 Ultimate นะครับ แล้วก็สำหรับสีนี้นะครับ ก็จะมาจากคอลเลกชันที่มีชื่อว่า Untamed Pack นั่นเองครับ เรามาดูกันในส่วนของสเปคและเทคโนโลยีต่างๆในรองเท้ารุ่นนี้กันเลยนะครับ ส่วนของตัว upper นะครับจะเป็นวัสดุเดียวกับที่ใช้ในรุ่นที่แล้ว Ultra 5 Ultimate นะครับก็คือจะเป็นวัสดุผ้าตาข่ายนะครับ ที่ครอบคลุมเกือบจะทั่วทั้งตัวรองเท้าเลยยกเว้นเพียงแค่ตำแหน่งของลิ้นรองเท้าเท่านั้นนะครับ ผ้าตาข่ายตัวนี้นะครับจะค่อนข้างบางมากๆนะครับ แล้วก็จะถูกออกแบบให้ตัว หน้าผ้าเนี่ยมีลักษณะที่นูนในรูปแบบที่เป็นเหมือนกับเส้นตรงตามความยาวของตัวรองเท้านะครับเรียงตัวทั่วทั้งตัว upper เลยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ผิวสัมผัสของ upper เนี่ยมันมีมิติมีความนูนนะครับเพื่อช่วยในการ control บอลได้นิดหน่อยนะครับ หลังจากที่ผมสัมผัสดูนะครับ upper ตัวนี้ บางมากๆนะครับแล้วก็ถือว่าค่อนข้างนิ่มเลยนะครับสามารถยืดหยุ่นตัวได้ค่อนข้างเป็นธรรมชาติดีมากๆนะครับ ทั้งนี้นะครับหากเปรียบเทียบกับ upper ของ Ultra 5 รุ่นที่แล้วเนี่ยผมคิดว่า Ultra 6 ตัวนี้อาจจะกระด้างกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ก็จะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละสีด้วยนะครับเท่าที่ผมลองไปสัมผัสมาเนี่ยบางสีเนี่ยอาจจะมีการเคลือบ สีสันที่ค่อนข้างหนาบนตัว upper ทำให้มันมีความกระด้างมากกว่าก็เป็นได้นะครับโดยที่คู่ที่ผมเอามาคู่นี้นะครับจาก Untamed Pack เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในคู่ที่ค่อนข้างจะนิ่มกว่าเพื่อนนะครับ จุดเด่นของ Upper ตัวนี้นะครับก็คือมันมีเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Grip Control Pro นะครับ มาเคลือบไว้ ทั่วทั้งผิวสัมผัสของตัว Upper เลยนะครับซึ่งทำให้ผิวสัมผัสของมันเนี่ยมีความฝืดค่อนข้างมากเลยนะครับเรียกได้ว่ามีความใกล้เคียงกับตัวเทคโนโลยี Grip Knit ของทาง Nike เลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวช่วยในการ control บอลอีกทางหนึ่งนั่นเอง แต่ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับว่าสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยกับรองเท้าที่มีผิวสัมผัสฝืดๆในลักษณะนี้มาก่อนนะก็อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวให้คุ้นชินในระยะหนึ่งนะครับ นอกจากนี้นะครับ Upper ก็จะมีเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Power Tape ซึ่งเป็นโครง support ภายในที่มาช่วยเพิ่มความแข็งแรงมั่นคงให้กับตัว Upper นั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยรุ่นที่แล้วก็มี Power Tape เช่นกันนะครับในชื่อ Power Tape SQD ซึ่งในรุ่นนี้นะครับทาง Puma ก็ได้ปรับปรุง Power Tape ให้มันสามารถ support เท้าผู้สวมใส่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ผมก็บอกไม่ได้ว่ามันเปลี่ยนแปลงในลักษณะไหนนะครับแต่ในสีนี้นะครับเราก็จะพอมองเห็นลวดลายของตัวโครง support ได้บ้างนะครับในบางมุมที่แสงมันตกกระทบลงมาแบบนี้นะครับ ทั้งนี้การเปลี่ยนแปลงของ Power Tape ในรุ่นนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า Upper ของ Ultra 6 เนี่ยมันมีความกระด้างขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับตัว Upper ของ Ultra 5 รุ่นก่อนนะครับ จุดหนึ่งที่ทาง Puma เพิ่มเติมมาใน Ultra 6 นะครับแล้วก็เป็นจุดที่เราสังเกตถึงความแตกต่างจากตัว Ultra 5 ได้ค่อนข้างชัดเจนเลยเนี่ยก็คือบริเวณข้างเท้าด้านใน ซึ่งเราจะเห็นตัวแนวเส้นสีส้ม ในรองเท้าคู่นี้นะครับ ตรงแนวเส้นสีส้มตรงนี้ เขาดีไซน์ให้ผิวสัมผัสของ Upper เนี่ยมันนูนขึ้นมาเป็นครีบนะครับถ้าเราลองลูบนิ้วดูเนี่ย เราจะสัมผัสถึงตัวครีบนูน ที่เพิ่มเติมเข้ามาได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ซึ่งแนวเหล่านี้ ก็จะเป็นทำหน้าที่คล้ายๆกับเป็น strike zone นะครับก็คือจะช่วยเพิ่มความฝืด ในการยิงประตูด้วยตำแหน่งบริเวณนี้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์คล้ายๆกับที่ New Balance ใช้ใน furon V8 Elite นั่นเองครับ ส่วนของแนวรอยเชือกก็จะอยู่ตรงกลางเหมือนกับรุ่นที่แล้วนะครับแนวรอยเชือกที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนะครับ ส่วนตัวลิ้นรองเท้านะครับเราก็จะเห็นว่าเขาใช้ดีไซน์แบบ upper ชิ้นเดียวนะครับตัวลิ้นเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งเดียวกับ upper เลยนะครับโดยที่วัสดุของตำแหน่งลิ้นรองเท้าตรงนี้จะเป็นวัสดุผ้าถักนะครับซึ่งก็ ค่อนข้างบางนะครับแต่ว่านิ่มมากๆแล้วก็ยืดหดตัวได้เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ ก็จะให้ เวลาเราสวมเท้าลงไปก็จะกระชับเข้ากับรูปเท้าได้อย่างเป็นธรรมชาติเลยนั่นเองครับ ส่วนบริเวณข้อเท้านะครับก็จะเป็นดีไซน์แบบข้อสั้นนะครับบริเวณรอบข้อเท้าเนี่ยก็จะมีผ้าถักเสริมเข้ามาอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อช่วยเพิ่มความกระชับบริเวณรอบข้อเท้านั่นเอง ส่วนบริเวณส้นรองเท้านะครับก็จะใช้เกราะป้องกันส้นเท้าภายนอกนะครับแข็งแรงมั่นคงดีเชื่อมเป็นชิ้นเดียวกับตัวชุดพื้นนะครับ ตัวดีไซน์ของส้นเท้าเนี่ยก็จะโค้งเข้าหาผู้สวมใส่เล็กน้อยนะครับมีปลายที่ค่อนข้างจะสูงแล้วก็นิ่มดีนะครับยืดหยุ่นดีแล้วก็ช่วงบนของส้นเท้าเนี่ยก็จะถูกออกแบบให้นิ่มนะครับไม่มีโครงแข็งซ้อนไว้ด้านหลัง แนวบุด้านในบริเวณรอบข้อเท้าเข้ารอบส้นเท้านะครับก็จะมีโฟม Ortholite เสริมเอาไว้เหมือนกับรุ่นที่แล้วนะครับผิวสัมผัสของมันเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เป็นเหมือนกับกำมะหยี่นะครับมีความนิ่มมีความฝืดนิดๆแล้วก็จะเห็นว่าเสริมโฟมเอาไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับ ตัวแผ่นรองพื้นนะครับก็ไม่ได้แตกต่างไปจากรุ่นที่แล้วนะครับผิวสัมผัสด้านบนเนี่ยก็จะเป็นผ้าตาข่ายหรือว่าเมชนะครับเขาบอกว่ามีเทคโนโลยี nano grip ที่จะมาช่วยเพิ่มความฝืดของผิวสัมผัสด้วยนะครับแต่จากเท่าที่ลูบดูเนี่ยก็คือไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความฝืดมากกว่าแผ่นรองพื้นทั่วไปนะครับส่วนด้านล่างก็จะเห็นว่าทำมาจากโฟมสีขาวความหนาค่อนข้างจะมาตรฐานนะครับแต่ก็มีการเพิ่มโฟมสีขาวอีกชิ้นหนึ่งขนาดใหญ่ตรงนี้เอาไปที่บริเวณหน้าเท้าเพื่อช่วยในการรองรับแรงกระแทกอีกชิ้นหนึ่งด้วยนะครับ ในส่วนของชุดพื้น FG หรือว่า Firm Ground ของรุ่นนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับรุ่นที่แล้วเลยนะครับเป็นชุดพื้น Speed System วัสดุของมันเนี่ยจะเป็น P-Bags นะครับเป็นพลาสติกที่มีน้ำหนักเบาแล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับ ด้านหน้าเนี่ยถูกออกแบบให้ งอตัวได้ค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็สามารถสปริงตัวกลับได้ค่อนข้างจะรุนแรงมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ส่วนช่วงกลางเท้าเนี่ยก็มีการเสริมแกนแข็งเอาไว้นะครับเพื่อช่วยเพิ่มความแข็งแรงมั่นคงให้กับตัวชุดพื้นนั่นเองนะครับ ก็ทำให้ชุดพื้นโดยรวมเนี่ยถือว่า balance ดีมากๆนะครับแข็งแรงมั่นคงแล้วก็ดีดตัวได้รุนแรงนะครับ สำหรับตัวปุ่มนะครับก็จะเป็นเทคโนโลยี Fast Track ของทาง Puma นะครับก็จะเหมือนกับรุ่นที่แล้วเลยก็คือจะประกอบด้วยปุ่มที่มีลักษณะคล้ายกับหัวลูกศรนะครับวางอยู่ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังโดยด้านหลังในพิเศษนิดนึงคือมีแค่3ปุ่มเท่านั้นนะครับ แต่แม้ว่าปุ่มจะน้อยกว่ามาตรฐานของชุดปุ่มส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าที่ผมลองมีโอกาสใช้งานรุ่นที่แล้วมาเนี่ยก็คือให้ฟีลที่ ธรรมชาติมากๆนะครับวางเท้าได้แบบมั่นคงดีไม่ได้รู้สึกว่าโคลงเคลงหรือว่าแตกต่างไปจาก ปุ่มจำนวนมากกว่านี้เลยนะครับ แล้วก็ลักษณะของตัวปุ่มนะครับ ด้วยดีไซน์ของปุ่มที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะ เป็นมุมแหลมคมนะครับ แล้วก็มีลักษณะของปุ่มที่ค่อนข้างยาวเนี่ยทำให้การใช้งานบนสนามหญ้าจริงเนี่ยคือดีมากๆ วิ่งสนุกมากๆ ยึดเกาะสนามเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ได้แบบดีมากๆ สายวิ่งเนี่ยถูกใจ feel ของชุดปุ่มตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับ เป็นหนึ่งใน pattern ปุ่มที่ มีประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่ที่ดีที่สุดในเวลานี้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเอาไปใช้งานกับสนามที่เป็นดินค่อนข้างแข็ง ที่ปุ่มไม่สามารถจะจิกลงไปในสนามได้เท่าไหร่ หรือว่าสนามหญ้าเทียมเนี่ยชุดปุ่มเนี่ยอาจจะให้ feel ที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ อาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายฝ่าเท้า รวมถึงสำหรับสนามหญ้าเทียมเนี่ยความคมของปุ่มเนี่ยก็อาจจะล็อกสนามมากจนเกินไป จนเสี่ยงต่อการเกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับ ดังนั้นชุดพื้น Firm Ground ของรุ่นนี้เนี่ยผมแนะนำให้ใช้งานบนสนามหญ้าจริงเท่านั้นนะครับ แต่สำหรับคนที่ชอบรองเท้ารุ่นนี้ Ultra 6 Ultimate แต่อยากจะใช้งานบนสนามที่เป็นสนามพื้นแข็งหรือว่าสนามหญ้าเทียมเนี่ย Puma ก็มีชุดพื้นแบบอื่นออกมาให้เลือกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดพื้นแบบ Hard Ground หรือว่าชุดพื้นแบบ AG ซึ่งก็จะเหมาะแล้วก็ปลอดภัยกับ 2 ประเภทสนามที่ว่ามามากกว่าตัว Firm Ground ตัวนี้เป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตัว AG เนี่ยมีขายในไทยไหมนะครับ แต่ Hard Ground เนี่ย จะมีขายแค่ที่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจในชุดพื้นแบบ Hard Ground หรือว่า AG แล้วหาซื้อในไทยไม่ได้ ก็สามารถมาสั่ง pre-order กับผมได้นะครับ มาลองชั่งน้ำหนักกันบ้างนะครับ Ultra 6 Ultimate คู่นี้นะครับ อยู่ที่ไซส์ 8 US 260 JP ครับ ก็จะเห็นว่าน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 203 กรัมนะครับ ก็จะเพิ่มมาจาก Ultra 5 รุ่นที่แล้วที่หนัก 188 กรัมอยู่นิดหน่อยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมกำลังจะสวมเจ้า Puma Ultra 6 Ultimate แบบตรงไซส์ตามความยาวเท้าที่ 8 US 260 JP ครับ ตัวรองเท้าจะใช้ดีไซน์ที่เป็นลิ้นแบบผ้าถักนะครับ ซึ่งสามารถยืดหดตัวได้ง่ายนะครับ ก็จะเห็นว่าสวมได้ไม่ยากเลยครับ เมื่อสวมเท้าลงไปแล้วครับ ผมคิดว่า Ultra 6 คู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้าสายสปีดที่ใส่สบายมากๆครับ แม้ว่า upper ผ้าตะข่ายนี้อาจจะมีความกระด้างนิดหน่อย ไม่ได้เป็น upper ที่เรียกได้ว่านิ่มที่สุด หรือแม้แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับ Ultra 5 รุ่นที่แล้วเนี่ย upper รุ่นนี้ก็อาจจะกระด้างกว่านิดหน่อย แต่ก็ยังถือว่า ยังยืดหยุ่นตัวตามการเคลื่อนไหวของเท้าได้อย่างเป็นธรรมชาติครับ แล้วก็ทางนี้เนี่ยผมก็แอบรู้สึกว่า upper ของรุ่นนี้เนี่ยก็ให้ความรู้สึกว่าสามารถล็อกเท้าได้มั่นคงยิ่งขึ้นกว่ารุ่นที่แล้วด้วยนะครับ ด้วยดีไซน์ของรองเท้าที่เป็น upper แบบชิ้นเดียวทั่วทั้งรองเท้า แล้วก็มีวัสดุผ้าถักบริเวณหลังเท้าเนี่ย ก็ทำให้ upper เนี่ยให้ feel ที่กระชับแนบชิดกับเท้าของผมมากๆเลยนะครับ ซึ่งเป็นแบบที่ผมต้องการจากรองเท้าสาย speed ทรงของรองเท้าเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างกว้าง แล้วก็มีความสูงโปร่งกว่า รองเท้าหลายรุ่นที่ผมได้ลองสวมในปีนี้ด้วยนะครับทำให้แม้ว่าเท้าขวาของผมเนี่ยจะค่อนข้างกว้าง แต่ก็ใส่รองเท้ารุ่นนี้ได้แบบสบายเท้านะครับ ไม่รู้สึกว่าบีบเท้าหรือว่ารัดเท้าแน่นจนเกินไปเลย ซึ่งก็จะเห็นได้ว่า upper เนี่ยกระชับแนบชิดกับรูปเท้าของผมพอดีนะครับ ไม่ได้เหลือพื้นที่ว่างบริเวณด้านข้างเท้าเลยนะครับ ส่วนเพดานหน้าเท้าเนี่ยก็จะมีความสูงโปร่งนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ถึงกับแนบชิดพอดีกับนิ้วเท้าของผมมากจนเกินไป ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่มีปัญหารองเท้ากดเล็บจนห่อเลือดบ่อยๆเหมือนผมนะครับ เพราะว่านิ้วเท้าเนี่ยพอจะมีช่องว่างให้ขยับไปมาได้ ไม่รู้สึกว่ากดเล็บเท้ามากจนเกินไปนั่นเองนะครับ ส่วน feel ความกระชับบริเวณรอบข้อเท้าเนี่ยเป็นจุดที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ในรองเท้ารุ่นนี้นะครับ เพราะบริเวณข้อเท้าเนี่ยเหมือนจะถูกออกแบบมาให้กว้างไปสักหน่อยนะครับ ในขณะที่แนวบุด้านในเนี่ย แม้ว่าจะบุโฟมมา หนาเพียงพอให้รู้สึกว่าใส่สบายนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ครอบคลุมเต็มพื้นที่ด้านในทำให้เกิดช่องว่างบริเวณรอบข้อเท้าเนี่ย ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าพอจะเอานิ้วสอดลงไปได้นะครับ บริเวณข้างๆข้อเท้าตรงนี้ เช่นเดียวกับบริเวณส้นเท้านะครับ ที่แม้ว่าจะใส่สบายนะครับ แต่ว่า ผมรู้สึกว่าตำแหน่งของโฟมเนี่ยมันอยู่ต่ำไปหน่อยทำให้รู้สึกว่ารองเท้าเนี่ยมันล็อกส้นเท้าในตำแหน่งที่ต่ำเกินไปเล็กน้อยสำหรับผมนะครับ ซึ่ง feel บริเวณส้นเท้าของรุ่นนี้มันก็ไม่ได้แย่ถึงขั้นที่แบบว่า ส้นเท้าเลื่อนไปมาตลอดการเคลื่อนไหวนะครับ แต่ว่ามันก็มีรองเท้าอีกหลายรุ่นเลยที่ทำออกมาได้ดีกว่า Ultra 6 รุ่นนี้ ส่วนตัวชุดพื้นแบบ Firm Ground รุ่นนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่ามีความแข็งแรงมั่นคงนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยให้ความรู้สึกว่าสามารถดีดตัวได้อย่างรุนแรงเลยนะครับ ตัวปุ่มเนี่ยแม้ว่าจะค่อนข้างสูง แล้วก็มีปุ่มหลังเพียงแค่ 3 ปุ่มเนี่ย แต่ก็ให้ความรู้สึกมั่นคงนะครับ กระจายน้ำหนักได้ดี ยืนได้เต็มฝ่าเท้านะครับ ไม่รู้สึกว่าปุ่มไหนยันฝ่าเท้าเลย และจากที่ผมเคยใช้งาน Ultra 5 รุ่นที่แล้วมันเนี่ย ชุดพื้นนี้เป็นหนึ่งในชุดพื้นที่ให้ประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่ที่ดีที่สุดนะครับ เมื่อใช้งานกับสนามหญ้าจริงดีๆ แต่ก็อย่างที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับว่าไม่ควรนำไปใช้กับสนามที่เป็นดินแข็งๆ หรือว่าสนามหญ้าเทียมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ สำหรับการเลือกไซส์นะครับ ตัวผมเท้ายาว 26 เซนติเมตรนะครับ ใส่รุ่นนี้ตรงไซส์ตามความยาวเท้าเลยที่ 8 US 260 JP เท่ากับรุ่นที่แล้ว Ultra 5 ที่เคยรีวิวไว้นะครับ ก็จะเห็นว่าปลายเท้าเนี่ยเกือบจะชนปลายรองเท้าอยู่แล้วนะครับเหลือพื้นที่ว่างนิดเดียวนะครับ น้อยมากๆ ไม่พอให้ลดครึ่งไซส์อย่างแน่นอนนะครับ แต่ก็พอจะบอกได้ว่ารองเท้ารุ่นนี้เนี่ยจะมีความยาวมากกว่าไซส์อยู่เล็กน้อยนะครับ ไม่ถึงกับครึ่งไซส์ ดังนั้นแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือผมแนะนำให้ใส่ตรงไซส์ได้เลยนะครับ หรือถ้าเคยใส่ Ultra 5 มาก็เลือกใส่ไซส์เดิมได้เลยนะครับ ทั้งความยาวทั้งทรงเนี่ยไม่แตกต่างจากเดิม ส่วนถ้าใครที่ปกติใส่รองเท้าเหลือปลายอยู่พอสมควรเนี่ยก็อาจจะลองลดครึ่งไซส์ได้นะครับ แต่สำหรับคนส่วนใหญ่ก็คือแนะนำว่าใส่ตรงไซส์จะเป็นวิธีการเลือกไซส์ที่ดีที่สุดครับ และที่จบไปก็คือ PUMA Ultra 6 Ultimate นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถบอกผมได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับผมแล้วนะครับ รองเท้ารุ่นนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีความครบเครื่องในทุกด้านที่รองเท้าสายสปีดควรจะมีเลยนะครับ ทั้ง upper ที่บาง ให้สัมผัสที่ดิบแบบเท้าเปล่านะครับ ความกระชับ แนบชิดเท้า น้ำหนักที่เบา ชุดพื้นที่ดีดตัวได้รุนแรง แล้วก็ชุดปุ่มที่ ยึดเกาะสนามได้ดี เป็นอันดับต้นๆของตลาดในเวลานี้นะครับ รองเท้ารุ่นนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นรองเท้าสายสปีดที่ดีที่สุด หรือว่าใส่สบายที่สุดนะครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยมันจัดอยู่ใน top 5 รองเท้าสายสปีดที่ดีที่สุดได้แบบสบายๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ผมอยากจะแนะนำให้คนที่ชอบรองเท้าสายสปีดเนี่ยหามาลองใช้งานกันดูนะครับ สำหรับคนที่ใส่ Ultra 5 อยู่นะครับ และสนใจรุ่นนี้ และมีคำถามว่า ควรจะต้องเปลี่ยนมาใส่รุ่นนี้แทนเลยไหมนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าไม่ต้องรีบครับ มันมีความใกล้เคียงกันมากๆเลยระหว่าง Ultra 5 กับ Ultra 6 นะครับ ดังนั้นถ้าคู่เดิมของคุณยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องรีบเปลี่ยนนะครับ แต่ถามว่า คู่นี้ดีกว่าตัวเดิมไหมนะครับ ผมคิดว่าหลาย ๆ อย่างมันก็ถูกอัปเกรดให้ดีขึ้นนะครับ สำหรับคนที่สนใจในรองเท้ารุ่นนี้นะครับ Ultra 6 Ultimate ก็มีวางจำหน่ายแล้วตามตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ สามารถไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าใครสนใจชุดพื้นแบบอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ชุดพื้น Firm Ground ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Hard Ground หรือว่า AG เนี่ย ก็สามารถมา pre-order กับผมได้นะครับ ตามลิงก์ที่จะใส่ไว้ที่ description ด้านล่างให้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ผมฝากเพื่อนๆช่วยกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe นะครับ เพื่อติดตามช่องของผม VFB volkyfootballboots นะครับ เวลาที่ผมมีวิดีโอตัวใหม่ๆมา เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ผมจะมีช่องทางโซเชียลมีเดียให้ได้ติดตามกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง Instagram แล้วก็ทาง TikTok นะครับ ซึ่งทั้ง 3 ช่องทางผมจะมีลิงก์อยู่ที่ description ด้านล่างนะครับ ก็ฝากไปกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ หรือจะค้นหาจากชื่อที่ผมใส่ไว้ตรงมุมบนด้านขวานี้ก็ได้เช่นกันนะครับ สำหรับเนื้อหาในวิดีโอนี้ก็คงหมดลงเท่านี้แล้วนะครับ ผมต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ